ถวายมุทิตาสักการะเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระครูปลัดดิลกวัฒน์ ชุมพร นิติสาโร อายุ 45 พรรษา 22 วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขานุการเจ้าคณะภาค 9 รับใช้สนองงานคณะสงฆ์ 4 จังหวัดคือ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด วันที่ 6 กรกฎาคม พระพุทธศักราช 2564 อรุณราชกษัตริย์สร้าง แต่ปางบรรพ์ พระปรางงามครืนครัน สวรรค์สอง เจ้าพระยาเพ็ญจันทร์แสงส่อง ผ่องแพรวพราว ราวเทพทิพย์เปล่งร้อง กู่ก้องเพลงสวรรค์ ชุมพรดิลกวัฒน์ถนัดงาน นิติสาโรชาญสืบสานสู่ งานเก่งมิตรเบ่งบานวานง่ายงานไว ดังตากสินพิชัยคู่ รอบรู้มือประสาน อรุณราชกษัตริย์สร้าง แต่ปางบรรพ์ พระปรางงามครืนครัน สวรรค์สอง เจ้าพระยาเพ็ญจันทร์แสงส่องผ่องแพรวพราวราวเทพทิพย์เปล่งร้อง กู่ก้องเพลงสวรรค์ ชุมพรดิลกวัฒน์ถนัดงาน นิติสาโรชาญสืบสานสู่ งานเก่งมิตรเบ่งบานวานง่ายงานไว ดังตากสินพิชัยคู่ รอบรู้มือประสาน ด้วยมิตรภาพแห่งใจ พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา จิตอาสา และคณะกรรมการกองทุนปลูกรากแก้วศาสนทายาท วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก กรุงเทพมหานคร